บอกต่อนะครับผม
ร้องไห้สิคะ ร้องทำไมอ่ะ
ร้องไห้แบบ มีความสุขใช่ไหม ถ้าทุกคนมีความสุขนะครับผมพวกเราทุกคนก็มีความสุขไม่ใช่แค่2เท่านะครับแต่ มากกว่า10เท่า เอาล่ะตอนนี้ก็ เดี๋ยวทุกคนนะครับผมได้ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็มาถ่ายรูปเราดีกว่านะครับเพื่อจะได้ลงโซเชียลนะครับแล้วก็แฮชแท็กกันเนาะแฮชแท็กโปรโมทว่าละครเราดีแค่ไหนนะครับผม
แล้วก็แฮชแท็กด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แฮชแท็กว่า
ลมหายใจ The Musical นะครับ
เป็นการช่วยกันทำมาหากินอีกหนึ่งแรง
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
แต่งหน้าจัดยิ่งกว่าตัวหลักอีก ดูสิ เงียบเชียว
ถ่ายรูปใช้เสียงได้นะครับ
พี่โตตีกลองหน่อยครับ อะไรของเนี่ย
ต้องขอโทษนะคะ หรือของปลอม
เอาล่ะ Happy Ending ขอบคุณมากครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ